ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะเป็นประธานในการจัดงานลอยกระทงย้อนยุคมาลัยนำไทยที่บริเวณลานหน้าวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือว่าวงเวียนสระแก้วอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับการจัดงานค่ะนี่แหละค่ะมีการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 2567 เนี่ยค่ะมาลัยนำไทยที่ว่าแบบนี้ก็คือเป็นการแต่งกายย้อนยุคนั่นเองก็จะมาร่วมกิจกรรมกันโดยได้รับความร่วมมือจากจังหวัดลพบุรีและก็ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการจัดขึ้นโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีด้วยทั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์กิจกรรมดีๆให้แก่เยาวชนคนรุ่นหลังได้มีการสืบทอดกันต่อไปโดยการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะก็เป็นการจำลองการแสดงของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะแล้วก็มีการจำลองให้ผู้เข้าร่วมงานได้มีการแต่งกายแบบย้อนยุคของการลอยกระทงที่ทำจากพวกวัสดุธรรมชาติลงในสระแก้วขณะเดียวกันค่ะบริเวณโดยรอบก็จะมีการประดับตกแต่งเป็นการประดับไฟให้มีความสวยงามและมีรูปแบบของการจัดงานวันแรกนั้นเขาจะมีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปท่องเที่ยวกันได้มีทั้งขบวนช้างขบวนม้าขบวนรถรางรวมถึงขบวนแห่กระทงในยุคสมัยต่างๆความยาวกว่า1กิโลเมตรจากตัวเมืองลพบุรีผ่านโบราณสถานและก็ชุมชนต่างๆมีความยาวของระยะทางเกือบ3กิโลเมตรด้วยกันที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถบันทึกภาพความสวยงามได้อย่างเต็มที่เลยนอกจากนี้ค่ะในงานก็ยังมีกิจกรรมในการย้อนยุคนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีการขอขมาพระแม่คงคาหรือแม้แต่การรำวงย้อนยุครวมถึงการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงด้วยมีการแข่งขันชกมวยไทยค่ะแล้วก็เครื่องเล่นสำหรับเด็กๆมีการประกวดกระทงสวยงามประเภทต่างๆทั้งนี้ค่ะยังไงก็ตามยังขอเชิญชวนนะคะผู้ที่จะมาลอยกระทงให้มีการใช้กระทงที่สามารถย่อยสลายได้สมัยนี้เขามีกระทง DIY แล้วที่บอกว่าบางทีก็ทำจากกาบกล้วยบ้างหรือแม้แต่ตะกร้าพวกเป็นพวกตะกร้ามีการจักสานแบบนี้ก็มีการทำเหมือนกันในปีนี้ก็เป็นการส่งเสริมการใช้กระทงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยการจัดงานลอยกระทงค่ะถือว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวที่สำคัญยังมองว่าสามารถสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดลพบุรีได้ดีเลยทีเดียวค่ะ